ในเดือนตุลาเนี่ยใครที่ทำงานราชการหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานราชการเนี่ยมันจะไปได้ด้วยดีเพียงแต่มันมีอุปสรรคต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสมมติก็อาจจะมีเรื่องของการ ให้ใต้โต๊ะบ้างเฮ้ยพูดตรงไปป่ะวะเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้ำใจกันละกันไม่ใช่ใต้โต๊ะโอ้ใช้คำพูดผิดก็ให้ระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆเขาบอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบละกันในเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารผิดพลาดระวังการถูกหลอกการซื้อของออนไลน์เนี่ยการโกงเงินการเพราะว่าเดือนนี้บอกจะเจอคนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ซื่อเข้ามาหาบางคนอาจจะได้มรดกก็ได้ได้สมบัติอยู่ดีๆอ่ะที่บ้านแบบพ่อแม่แบ่งสมบัติพอดีอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่า ผ่อนบ้านหมดพอดีได้โอนมาในเดือนนี้เพราะว่าสมบัติที่เห็นจะเป็นพวกที่ดินที่ทางเงินก้อนใหญ่จากมรดกพ่อแม่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะมันมีเรื่องเกี่ยวกับพวกคดีความสถานีตำรวจโรงพัก